สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนามลุ้น ลัม วัน เป็นมือเซตยอดเยี่ยม ยกให้เป็นมือเซตเบอร์ 2 ของอาเซียนรองจากพรพรรณ โดยเจ้าของโพสต์ได้โพสต์เอาไว้ว่า แค่นัดแรกก็สุดยอดแล้ว ถ้าหากนัดต่อไป ทั้งทีมเล่นเข้าขากันแล้วล่ะก็ ไม่อยากจะคิดเลย ถ้าหากลัม วัน เซตบอลได้ดีจนทำให้ทีมชลบุรี ผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ เธออาจจะคว้าตำแหน่งมือเซตยอดเยี่ยมก็ได้นะ ไม่ได้ล้อเล่น สิริมาคือคู่แข่งโดยตรง ถึงเวลานั้น พรพรรณก็คงจะเป็นเบอร์ 1 ส่วนลัม วัน ก็จะกลายเป็นเบอร์ 2 ของอาเซียน จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่าณัฐนิชาใจแสนของทีมไดมอนด์ฟู้ดถือว่าโหดที่สุด จากนั้นเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบใต้เมนต์นี้ว่า ฉันลืมไปเลย เพราะว่าเธอได้รับบาดเจ็บเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ลงแทนนุสราแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ แต่ฤดูกาลนี้ เธอเซตบอลหลอกได้อย่างมากมาย แต่ไดมอนด์ฟู้ดก็คงจะเสียเปรียบ เนื่องจากการโจมตีไม่ค่อยน่ากลัวมากนัก มุมมองท่านต่อมาครับ เพิ่งจะแข่งขันเพียงแค่นัดเดียว คุณก็กำหนดตำแหน่งเอาไว้ล่วงหน้าเลยเหรอ ตื่นก่อน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า หยุดก่อน แค่หวังว่าลัม วัน จ่ายบอลได้อย่างเหมาะสม เพื่อหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์ของพวกที่เกลียดชัง ฉันไม่ได้ฝัน หรืออยากได้ตำแหน่งเหล่านั้นหรอกนะ ถึงแม้จะได้รางวัล ก็คงจะถูกวิพากษ์วิจารณ์และเปรียบเทียบอยู่ดี กล่าวโดยสรุปก็คือ ขอแค่ลัม วัน ทำผลงานของตัวเองให้ดีก็พอแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เพื่อจะแข่งขันจบแค่แมตช์แรก ก็ขอรางวัลมือเซตยอดเยี่ยมซะแล้วเหรอ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า วันนี้เกี่ยวจริงก็เล่นดีนะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ทำไป 5 คะแนน มีเสิร์ฟเอสด้วย แต่ดูเหมือนว่ายังไม่ฟื้นตัวอย่างเต็มที่ คอมเมนต์ท่านมาครับ หยุดนำพวกแอนตี้เข้ามาให้กับลัม วันเถอะ พูดอะไรไร้สาระ จากนั้นเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า มันไร้สาระยังไง ในอาเซียน นอกจากพรพรรณแล้ว มีใครที่เก่งกว่าลัม วันอีกเหรอ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า การจ่ายบอลของลัม วัน แย่กว่ามือเซตของทีมหัวชัดดึกส่างซะอีกนะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า และมือเซตของทีมหัวชัดดึกส่างเคยติดทีมชาติหรือยัง มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันหวังว่าลัม วัน จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง แต่สถานการณ์ในตอนนี้ก็คือ แค่แย่งชิงตัวหลักกับผู้เล่นเบอร์ 19 ยังเป็นเรื่องยากเลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า คงไม่หรอก เพราะว่ามือเซตเบอร์ 9 ยังเด็กอยู่เลย แต่ผมคิดว่า อีก 2-3 นัดข้างหน้า ลัม วัน จะถูกจัดให้เป็นตัวจริง ส่วนเบอร์ 19 วราพร ก็เคยเป็นมือเซตตัวสำรองของสุริยา แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ผู้เล่นเบอร์ 9 ยังคงเด็กมาก แต่สาวน้อยวัย 19 ปีคนนี้เซตบอลเก่งมาก บางที ถ้าหากเธออายุมากกว่านี้อีกสักหน่อย เธออาจจะได้เล่นเต็มแมตช์ก็ได้นะ ตอนที่เธอลงเล่นในเซตที่ 1 ถือว่าได้เต้นระบำอย่างมากมาย ต่อมาเม้นบนก็เข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า เบอร์ 19 เกิดในปี 1985 เมื่อก่อนตอนที่อยู่กรุงเทพ เธอก็ได้เป็นมือเซตตัวหลัก แต่เมื่อกลับมาอยู่ที่ชลบุรี เธอก็กลายเป็นตัวสำรอง แต่ในปีนี้ สุริยาได้หยุดพัก ทำให้เธอได้เป็นมือเซตแทน ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า คุณเคยดูมือเซตของทีมไดมอนด์ฟู้ดหรือยัง เธอจ่ายบอลได้อย่างเนียนตามาก เมื่อฤดูกาลที่แล้วเธอได้รับบาดเจ็บ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า เธอคือทายาทของนุสรา แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า เธอเกิดในปีเดียวกัน คือปี 1998 เล่นในรุ่น U19 ในปี 2016 พร้อมกับลัม วันและทูหวย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ทีมของออนอุมาแข็งแกร่งมาก ทีมของสศิก็เช่นกัน จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า ทั้งสองคนอยู่ในทีมเดียวกัน แล้วเจ้าของเมนก็เข้ามาตอบกลับว่า ออนอุมาอยู่ในทีมนครราชสีมา ส่วนศศิวิมลอยู่ในทีมไดมอนด์ฟู้ด ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า ปีนี้ศศิภาพร กลับมาอยู่กับนครราชสีมา ทีมเดียวกับออนุมาแล้ว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า มันเป็นเพราะว่า บอลแรกของเวียดนามอยู่แค่ระดับพื้นๆ จากนั้นเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า บางครั้ง ถึงแม้ว่าบอลแรกสวย ลัม วัน ก็ยังคงจ่ายบอลเตี้ยเกินไป การไปเล่นในต่างประเทศ ไม่ได้แบกความกดดันมากนัก เลยทำให้โชว์ฟอร์มได้ดีแล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า เป็นเพราะว่านัดแรก เจอกับทีมอ่อนด้วยแหละ ก็เลยทำให้เซตบอลได้อย่างผ่อนคลาย ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า หยุดโทษบอลแรกไม่สวยได้แล้ว บอลแรก ก็เหมือนกับการเคลียร์บอล เพียงแค่ยืดหลังของคุณให้ตรง ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์นะแต่มันคือความจริง จากนั้นเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ความจริงก็คือว่า แฟนชาวต่างชาติต่างก็ชื่นชม แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า ในนัดสำคัญ ลัม วันมักจะมีอาการป่วยทางด้านจิตใจเสมอ และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ถึงไม่มีพรพรรณ ก็ยังมีมือเซตชาวฟิลิปปินส์ ที่เล่นให้กับทีมเดนโซแอร์บีส ซึ่งคุณอาจจะมองไม่เห็น ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page Supreme VC สโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมทิพยะชลบุรี-อี.เทค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามลุ้น ลัม วันเป็นมือเซตยอดเยี่ยม ยกให้เป็นมือเซตเบอร์ 2 ของอาเซียนรองจากพรพรรณ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษาหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติและเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ